สวัสดีค่ะโบลิ่งปริศนากัมพูสิรินะคะนางสาวไทย สองห้าห้าห้า ค่ะ นักแสดงพิธีกรและปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ด้วยค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะโบลิ่งมาปิดผมขาวนะคะ ก็ที่ใช้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Nigao Hair Color สี่ เอส สาม น้ำตาลสีทรายนะคะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนผมขาวเยอะมากอยู่แล้วเป็นกรรมพันธุ์นะคะ ก็เป็นคนต้องทำสีผมเรื่องนี้มาตลอดปรากฏว่าก็ย้อมน้ำตาลเข้มทับ ก็เลยทำให้มันเกิดอาการแพ้นะคะ ก็คือเหมือนกับหัวลอกเยอะมากเรารู้สึกว่าแหยงไปเลยอ่ะก็เลยเหมือนกลัวการทำสีผมแต่ว่าพอดีมีเพื่อนที่เขาใช้นิกาโอะมาก่อนเขาก็บอกว่าเขาทำตัวนี้มาแล้วมันโอเคมากเพราะแบบมันไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วมันก็ไม่แสบมันไม่มีแอมโมเนียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอ่ะโอเคก็ลองตัดสินใจมาทำทำออกมาเสร็จก็คือ happy มากเพราะว่าเนี่ยค่ะมันก็เนียนเหมือนสีเดียวกันคือไม่ได้ทำทั้งหัวนะคะนี่เติมแค่ข้างบนจริงๆก็ happy มาก ผลลัพธ์ที่ได้ อุ้ยวันนี้ให้สิบเลยค่ะ happy มาก เพราะว่าคือมันหอมนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ทำไม่มีอาการแสบเลย มีแค่ความรู้สึกเย็นๆ ที่เหมือนครีมเขาโดนหัวแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่แสบไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่คัน ไม่ระคายเคืองอะไรเลย พอทำเสร็จก็คือตอนนี้ผมนุ่มมากด้วย ก็เลย happy ค่ะ ก็จริงๆอ่ะถ้าเกิดถามโบลิ่งโบลิ่งว่ากับอาชีพนักแสดงนะจะมีผล เราต้องเล่นเป็นแบบวัยรุ่นนิดนึง การมีผมขาวโบลิ่งว่ามันแบบไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะไปเพิ่มภาระให้พี่ๆช่างทำผมมาก แล้วมันก็ช่วยเพิ่มบุคลิกภาพที่ดีมากๆได้ค่ะ พอได้รู้จักนิกาโอแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่กลัวแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่แสบไม่คันไม่แพ้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำสีผมต่อไป เพราะว่า มันก็ดีกับบุคลิกภาพเราใช่ไหมคะ จริงๆ อยากแนะนำน้ำยาย้อมสีผมก่อนเลยค่ะ คือตัว NIGAO Hair Color นะคะ เพราะว่าโบลิ่งเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนชอบทำสีผมโบลิ่งว่าการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ save หนังศีรษะเรา save เส้นผมเรามันสำคัญมากเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเพื่อนๆ หลายๆคนที่เขารู้สึกว่าเขากลัวเรื่องนี้เหมือนเราก็คงแนะนำตัวนี้ให้พอรู้สึกว่ามัน happy อะมันไม่มีอาการแพ้อะไรเลยค่ะ